ก็ที่พี่พรถามผมเนาะว่า กราฟให้ตรงรูท่อน้ำเลี้ยงอ่ะ มันกราฟยังไงก็เลยลองเอาหน่อสักหน่อหนึ่ง นะกราฟบน แอสโต นะฮะอันดับแรกก็ เด็ดหน่อมาก่อน อะไรก็ง่ายๆนะก็เด็ดชึบ ออกมานะครับก็จะได้หน่อออกมาหนึ่งหน่อ เราก็ทำการ ปาด นะครับแต่ส่วนมากผมจะ ปาดเจ้าตอก่อน ก็ปาดด้วย นะปึ๊บจะเห็นตรงกลาง ซูมมาใกล้ๆเห็นไหม อันเนี้ยก็คือท่อน้ำเลี้ยงของตอเนาะ เห็นหรือเปล่าหามุมหน่อย นะซูมมาใกล้ๆนะที่วงตัวนี้ นะครับอันนี้คือท่อน้ำเลี้ยงของตอ เนี่ยเราก็ดูอันนี้ก็ขนาดนี้เนาะ แล้วทีนี้ผมก็จะเริ่มแบบ ตอนนี้ เราก็เริ่มดู นะ เห็นไหมตัวนี้คือท่อน้ำเลี้ยง นะของช้าง นะครับเราก็จับให้มันตรงกัน นะครับนี่ แค่นั้นเองจับให้ตรง ก็เสร็จ จากนั้นเราก็ มา ใช้ได้อันนี้ก็เป็นด้ายเย็บกระสอบ นะครับก็ ทำการกดหัวเล็กน้อย นะครับ ไม่ต้องกดแรงมากเพราะว่าเดี๋ยว ข้างล่างมันจะอักเสบ เราก็เอาแค่พอแบบ มีแรงตึงหน่อยๆนะครับ ก็ แค่นี้ครับตัวกราฟเสร็จแล้วแล้วทีนี้เราก็ หาอะไรมาครอบอย่างที่ผมว่า ผมก็เอาเนี่ยครอบเลย แค่นี้ก็จะเสร็จแล้วอย่างที่ว่าเนาะก็ให้แค่รูน้ำเลี้ยงมันโตมันก็ใช้ได้ นะครับ โอเค จบ